ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับ วันนี้ผมก็มาติดตาม บ่อปลาดุกของเจ๊ทิพย์นะครับนี่ครับเห็นไหมครับอันนี้คือ เกษตรกรครับที่ลงไปจับปลาครับนนนโอ้โหแดดจ้ามากครับ นี่ครับกำลังจับแล้วครับ ครับผมอันนี้กำลังกำลังกำลังเอาวางวางเครื่องมือครับกำลังจะลากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลาตัวขนาดไหนครับครับผม ครับผมตอนนี้กำลังดึงเข้าขวางแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าปลาดึงคนหรือคนดึงปลาครับตอนนี้ดึงไม่เข้าขวางแล้วครับปลาไม่รู้ใครจะแรงกว่าใครครับระหว่างปลาดุกกับคนครับ <laughs> เดี๋ยวรู้ใครจะครับเอาหุยเลยหุยโอ้โหดูสภาพคนดึงนะครับดูดู ดูหนักไม่หนักดูคนดึงครับนั่นโอ้ยครับปลาก็ดึงออกนอกของครับ ครับอ้าวครับใจสู้หรือเปล่าครับ อ้าวใครจะแน่กว่าใคร ครับผมชัดเจนนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องสุดใจส่งตัวไทยด้วยครับสวัสดีครับ ครับผมนี่นะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่เลี้ยงปลาดุกหรือปลาตรงนี้นะครับอยากได้ปลาแบบนี้ครับ สนใจเอาโสมแดงไปปรับสภาพน้ำครับโสมแดงเป็นจุลินทรีย์ครับอันนี้จะช่วยปรับสภาพน้ำได้อย่างดีครับทำให้น้ำโป่งทำให้น้ำใสครับเขียวใสครับปลาจะโตเร็วโตไวครับผิวสวยน้ำหนักดีครับไม่เหม็นสาบครับผมท่านท่านใดชอบใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์สุดใจส่งทั่วไทยนะครับผมสวัสดีครับ